รองศาสตราจารย์ดรกฤชกร
Hello ทุกคน
เป็นอาจารย์ประจำสาขา
Day one จ้า วันนี้มาอบรมการเขียน lesson plan
ประจำหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการพัฒนาหลักสูตรและการสอน
ก็ นี่นะคะบรรยากาศ
คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือดังๆ
ก็เริ่มอบรมตอน
ต้อนรับท่านวิทยากร
เก้าโมงเนาะแล้วก็อีแม่ก็นั่งอยู่นี่แหละหลังแถวนี้นะคะ
รองศาสตราจารย์ดรกฤชกรวิปัตดีผู้ฟังบรรยายที่จะรู้ในวันนี้กราบเรียนเชิญค่ะ
คณะกรรมการ แล้วก็สวัสดีอาจารย์คณะทุกคนนะครับ เป็นทางการ ก็
น่ารักนี่นะ อ๋อสุขสนนี่เนาะ บอ
ในสมาชิกเราต้องแสดงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรียบร้อย เรียบร้อย
ช้อยต้องไปทิศทางเดียวกันนะคะ ช้อยต้องไปทิศทางเดียวกัน
บอ ถูกที่โก้ดู
Good morning จ้า วันนี้เป็น day two ของการเข้ากรมของ EMae นะคะ ก็ week นี้เป็น week ของการ on site นะคะ เมื่อวานก็ไปอบรมเรื่องการเขียน lesson plan ทั้งวันที่ยาวนาน แล้วก็วันนี้นะคะก็มาเรียนที่มหาวิทยาลัยนะคะ อีแม่ก็ drop ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะกิจวัตร <laughs> คือต้องมีกาแฟ แล้วก็มื้อเช้าของอีแม่ก็เป็นแซนด์วิชนะคะ มีเรียนแปดโมงขณะนี้เวลาเจ็ดนาฬิกา ห้าสิบเอ็ดนาทีเนาะใกล้จะถึงเวลาเรียนละ มหาวิทยาลัยอยู่ไม่ไกลนะคะ ก็เลยอัด vlog ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปที่มหาวิทยาลัยแล้ว สัมภาระเยอะแยะมากมายนะคะ อีแม่ก็ด้วยความที่วิชาภาคเช้านั้นอาจารย์จะเน้นแบบว่า ทำงานออนไลน์ก็เลยถือติดแล็ปท็อปมานะคะ แต่ว่าเป็นแล็ปท็อปของนป ยืมมาเพราะว่าแล็ปท็อปของอีแม่นะมันไม่ save แบตนะคะ แต่ว่าของนปนั้นก็คือเพิ่งซื้อก็เลยยืมของลูกมา เนาะเดี๋ยวจะไปมหาวิทยาลัยแล้วค่ะ เราไปดูบรรยากาศในห้องเรียนกันเนาะ ภาคบ่ายก็เป็นกิจกรรมกลุ่มอีกจ้า ก็เป็นการแบ่งกลุ่มตาม สีของลูกอมนะคะ ที่อาจารย์ให้มา แล้วก็ ก็มาแบ่งกลุ่มกันอีกทีหนึ่งจ้ะ ก็กลุ่มแม่เหลืออยู่สี่คน หิวข้าวมากทุกคน หลังจากเลิกเรียนกลับมาเนาะ เลิกตอนเกือบเกือบห้าโมงเย็น ก็เลย มาให้นอปอทอดไข่ เจียวไข่ให้อีแม่นะคะ นี่ ก็ระหว่างรอนอปอเจียวไข่เนาะอีแม่ก็ขอเมาส์มอยเรื่องของ week นี้นะคะ ก็เป็น week ของการแบบไปอบรมในวันเสาร์เรื่องของการเขียน lesson plan อ่าแล้วก็วันอาทิตย์ก็เรียน onsite อีกนะคะ วิชา psychology ก็ทำงานกลุ่มใน Google Form นะ ออกแบบคำถามนะคะ แล้วก็ตอนบ่ายก็เป็นวิชาพัฒนาหลักสูตร ซึ่งเจออาจารย์ท่านใหม่นะคะ ก็ week นี้ก็แบบมีงานเยอะมากมากนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะวิชาวิชาหลักสูตรเนาะก็คือแบบวันอังคารก็คือต้องแบบว่าไปรับใบงานเพิ่มอะไรแบบเนี้ย คือแล้ว week นี้สำหรับอีแม่คือเป็น week ของการแบบ งานเยอะมากอีแม่ต้องส่งงานที่ทำงานด้วยเนาะแล้วก็อีแม่มีแบบว่า observe คลาสสอนของตัวเอง ซึ่งก็ plan ไปแล้วบางส่วนนะคะ เหลือแต่ทำสื่ออะไรอย่างเงี้ย week นี้แบบหนักหน่วงเหนื่อยมากๆ ก็ให้ลูกเจียวไข่ แล้วก็สั่งแพนด้าสั่งส้มตำมากิน ก็นั่นแหละ นี่คือวิถีของอีแม่เนาะ นี่ข้าวไข่เจียวของอีแม่ แล้วก็อันนั้นของนปอเชฟ by
เอ็น พี
by เอ็น พี แล้วจานเปล่านี้ก็คือรอส้มตำจ้ะ
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง EMae World ด้วยนะครับ